เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 เวลา 14 นาฬิกา พันตำรวจเอกภัทรกร ขาวนวล ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองลึก มอบหมายให้ พันตำรวจโทพุฒิพัฒน์ โกสินอภิวัฒน์ รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปราม พร้อมด้วยพันตำรวจโทสิทธิพร สวยรูป สารวัตรป้องกันปราบปราม และพันตำรวจโทดีรศักดิ์ ดอนดี สารวัตรป้องกันปราบปราม ทำหน้าที่ชุมชนสัมพันธ์ ลงพื้นที่อำนวยความสะดวกในการตรวจเยี่ยมของนางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน พร้อมคณะผู้บริหารกระทรวงแรงงาน ที่เดินทางมาตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจผู้ประกันตนที่อยู่ในภาวะทุพพลภาพ ในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานย้ำว่า รัฐมีเป้าหมายสำคัญในการดูแลคุณภาพชีวิตผู้ประกันตนทุกมาตรา โดยเฉพาะผู้ทุพพลภาพที่ต้องได้รับสิทธิประโยชน์และการดูแลอย่างเท่าเทียม พร้อมนำทีมกายภาพบำบัดลงพื้นที่ ให้คำแนะนำด้านการฟื้นฟูร่างกายด้วยตนเอง คณะรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่เยี่ยมผู้ประกันตนจำนวน 3 รายได้แก่ นายเหลือ ซื้อจริง อายุ 54 ปี ผู้ประกันตนมาตรา 40 ติดเตียงจากอุบัติเหตุ นายแหวน พ่อศรีชา อายุ 69 ปี ผู้ประกันตนมาตรา 39 บาดเจ็บกระดูกสันหลัง และนายวรวุฒิ จานโพ อายุ 43 ปี ผู้ประกันตนมาตรา 33 ทุพพลภาพจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ ทุกครอบครัวได้รับสิ่งของอุปโภคบริโภค พร้อมคำแนะนำด้านสิทธิประโยชน์ และการดูแลสุขภาพจากทีมงานกระทรวงแรงงาน